ปลาใส่งามๆเลยพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ บาท50 2 บาท 3 บาทมีเบิดนะครับใส่อยู่ในนี่
นี่ละบาท50นะ มวยไงแถม <coughs> เอา ตัวสองสามตัว
ใส่รวมเลยพี่น้องใส่รวมตัวงามเลย
ตรงนี้ได้ตัวนี้ได้ตัวไงสา
รวมนะพี่น้องปลารวมมันนี่เป็นปลารวมเลยนะครับขายปลารวม ตัวละบาท50
เอาไว้นะดิเว้ย
พี่น้อง
มันก็ใส่หลาย
ตัวใส่งามๆนะครับ
เอาตัวเล้าเลยเนาะ
หวานว่าสันโอ้ย ปาด เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่ท่านได้ลงสุดเลย
ตาย
จ้ะ
แม่บาทนี่ จักตัวมิดครับนี่ พอพันตัวบ่ บ่เดียวดอกเนาะสาวพี่น้องเบิ่งดูสาวสาว ฮู้จักคำว่าสาวบ่นี่ ปาดใส่งามๆเลยพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ บาท50 2 บาท 3 บาทมีเบิดนะครับใส่อยู่ในนี่แต่ว่าผมเป็นลูกเป็นตัวรวมนะครับนี่กี่รถที่มาเห็นงานทุกมือเนี่ย ว่าจะเข้าท่าแต่เป้าหนึ่งไหม ว่า สวยๆนะครับเหมาะแก่การขยายพันธุ์นะครับเอา สวัสดีครับทุนลูกข้าวเหนียววันนานะครับมื้อนี้ก็สิมาเก็บบรรยากาศนะครับ ช่วงบ่ายๆเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ มื้อนี้ว่าสิเอาปลานิลนะครับรุ่น2 นิ้ว 3 นิ้วเลยพี่น้อง ไปส่งเพิ่นนะครับอยู่ขอนแก่นกับชัยภูมินะครับเป็น ปลานิลบ่หมันนะพี่น้องปลานิลที่ว่าอยู่ในสวนผมนะครับคือปล่อยทีเดียว จบเลยครับบ่ต้องซื้อไผอีกจักเทียนะครับเพราะว่า ถ้าเฮาให้อาหารหรือว่าเอาพวกฟางพวกอย่างลงไปมันกับ2 ตัวโล 3 ตัวโลอยู่นะครับปลาที่ว่าผมปล่อยไว้นะครับเพราะว่าผมปล่อยแต่ครั้งเดียวจบแล้วมันก็สิออกแม่แพร่ลูกแล้วผมก็ตักไปใส่บ่อนั่นบ่อนี่เรื่อยๆนะครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนะครับแบบนี้ นี่ครับพี่น้องนี่ก็ นี่ระหว่างทางก็สิพาเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ไปนะครับอันนี้เบิ่งต้นบักมี่งามงามพี่น้อง ครับ อันนี้ก็สิเป็นผักอีตูนะครับ ผักอีตูก็เป็นตัดดีๆนะครับตัดขายนะครับกำ5 บาท 10 บาทนะพี่น้องเบิ่งขนาดปลูกเล่นๆนะครับมันปลูกช่วงหน้าฝนครับปลูกยังไงก็งามนะครับ มันถืกฝนนะครับนี่ มื้อนี้ก็มีทีมงานมาเอาปลาขึ้นซอยหลายคนเติบนะครับพี่น้อง ปลานะครับเตรียมส่งลูกค้านะครับผมเป็นปลานิล ปลานิลบ่หมันนะพี่น้องเพราะว่าถ้าปล่อยปลานิลหมันมันก็ได้ซื้อเขาหลาย ซื้อเขาดูจังซี่นะพี่น้องมันก็เปลียงเงินเขาดูนะครับแต่ว่าถ้าปลานิลบ่หมันเนี่ยเขาก็ แบบว่าเขาปล่อยเทีเดียวมันก็ออกแม่แพร่ลูกแล้วเขาก็อนุบาลตักออกเนี่ยตักไป ได้บ่อนั่นบ่อนี่เนี่ยนะครับเขาก็ใหญ่ของเขาเองครับพี่น้องคือ ปล่อยทีเดียวจบนะครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็เตรียมดินเตรียมดอนไปแต่ลงบักทั่วบักแตงกวานะครับ ห่วย พี่น้องอีหยังอันคือจังดอกเห็ดแต่บางหัน อีหยังคือจังดอกเห็ดแต่ที่ขาวๆเห็นไหม เห็ดปวกเห็ดหยังล่ะ โอ้หน้าฝนเห็ดออกอย่างดีเลยนี่เบิ่งทรงนี่ ผู้ใดเห็ดหยังนี่แหม ฮะ
โอ้ย
โอ้ย
คนกำลังหาหมอง
บ้าวหนึ่งตัวนี้ เห็ดหยังอยู่ตัวนี้เง
หมองนกขุมมันยังมีอยู่
มีว่าเห็ดได้เห็ดอันได้หยัง แต่
ไว้เบิ่งนี่เดียวนี่ว่าอย่างเคลียร์บ่นี่
โอ้ย มีอยู่ที่นกขุมดูนี่นะ
หาเบิ่งนี่มันยังตื้นไปเลย
เฮ้ย เฮ้ยพี่น้องเขาเบิ่งน้ำโดนเป็นอิหยัง
หาเบิ่งกรอบมันไงครับเปิดเบิ่งเคลียร์เบิ่งกรอบมันยังอยู่
โอ้มันเป็นเปลี่ยนแสดงว่านกขุมบ้าวหนึ่งมือหลังจังเอาทิ้งมานำ ใส่
ถ้าสังวันตัว
เฮ็ดหยังอันคือควนหุยๆนั่น
ผมตัวยาเหมือนกัน
โอ้ <laughs> โอ้ยนี่ครับ
ต่อบ่ติดเนาะ
กุลวาเห็ดปวกมันบ่แมม่น
ดีครับพี่น้องหมวกกันนี่บังลมนี่ดี
ใส่ หมวกอะ ได้มาจะใส่หมวกนี่ คืองามแต่ อ้ายละวันเจ้าเห็ดปวกไงที่แท้บ้าวหนึ่งนะ
ผมกำลังต่อยาอยู่ครับพี่น้อง
กำลังบังต่อยา
ต่อยาบ่ติดเลย
<laughs>
เอาหมวกก็ดามเบาบังลมไม่เดียวหมวกไหม
นี่ครับ ทีมงาน มื้อนี้เอาปลาขึ้นนะพี่น้องเอาไปส่งลูกค้านะครับอยู่ พุ่นละครับชัยภูมิขอนแก่นนะครับแถวแถวอำเภอพ้นพุ่นละครับ นี่อันนี้อ้าวนี่กะวันเห็ดปวกอีกแล้วนี่ก็ได้
เห็นรวมแล้ววะ
เปิดหนาเบิ่งนี้อันนี้เบาเขียวนะครับนี่
เนี่ย
ครับส่วนปลานะครับนี่ครับอันนี้บ่อตื้นนะครับปลาน้อยบักหลายนะครับ เป็นห้วยฟันเป็นหมื่นๆตัวนะครับ ตักน้ำขึ้นมายังเบ้าหนึ่ง
โอ้ ตักเดียวมือตักอยู่
โอ้ยหมวกเจ้าเลียวเห็นหนทางบุข่อยว่า
ป้าบังลมจังดีเลยมันต่อยาบ่ยาก
พุ่น
ก็บอกว่าเห็นหนทางว่ะ
ค่อยเอิน
ล้มสั่งบ่มาเนาะ <laughs> ไปทางไหนเนี่ยปลาหน่อย
คนสั่งหลายว่าเสียปลาเนี่ย
โอ้หลายหลายอีหลีมันเป็นปลาบ่หมันแล้วเขาเจ้าปล่อยทีเดียวจบเลยบ่ต้องซื้อดูนะ
แค่นี้บ่
แม่น นี่ครับปลาน้อยนะครับมื้อนี้ถือว่าบ่ค่อยถือเด้อนี่
กำลังหมกได้ไปน้องครับเนี่ย
โอ้อย่าว่าหมกเถอะเว้ย
กำลังหมก
เพิ่นสั่งเด้พี่น้อง
หมกกระสือ
โอ้ยโอ้ยกบ
ทุกอย่างเลย
เอาบอกว่าแล้วรวมมิดนี่เดียว
รวมมิตรรวมมิตร
รวมมิดรวมมิด
ปลารวมตัว
เออปลารวม
ปลาซื้อบ่อยู่บ่
แต่ให้พี่น้องมาดูใกล้ๆนี่
กบบ่แม่นปลาเด้
นี่ครับไส้สวยๆนะครับพี่น้อง เอามานี่ เดี๋ยวเราบ้านหนึ่งเอานั่นมาดู นี่ส่วนให้พี่น้องเขาเบิ่งดูตัวงามเลย มิด
โอ้ยตัวงามอ่ะเอาตัวงาม
นี่ครับปลารวมนะพี่น้องปลารวมมันนี่เป็นปลารวมเลยนะครับขายปลารวมตัวละบาท50
เอาไว้นะดิเว้ย
พี่น้อง
มันก็ใส่หลาย
ตัวใส่งามๆนะครับ
เอาตัวเล้าเลยครับ
ผู้ใดหนาฝนนะเด้อพี่น้องเด้อเฝ้าปล่อยเด้อปลาปีหน้าหนาแล้งสงกอกสงกรานต์ปีใหม่ครับ
เสีย
พี่น้องมายามจัดเต็มเลยฮะ
พี่ขี่ไปทำนี่
โอ้มันก็สิเหลียอยู่ตี
พี่จะคมแต่
โอ้ยขมเหรอเอ้ยหมวกเว้ย
ผมไปหาหน่อตองกันนะ
เออไปไป <laughs> โอ้ยตาย
เอาที่ตู้จะไม่ใส่หน่อตอง
ไปตู้ว่างหันลายไปอันพาพี่น้องเขาไปเบิ่งหัน
ไปหมกใส่หวานนี่
นี่ครับ
ข้าวเหนียวครับไม่จำ
นี่ครับพี่น้องฝนมาแล้วพี่น้องเฝ้าปล่อยได้ครับใส่งามๆนะครับ ตัวบาท50ตัว2 บาทนะครับห้วยเบ้าหนึ่งกะละมังเขาคือน้อยแท้
เจ้าตัวบอกมา
นี่ครับ
บอกว่า
บ่น้อยเลยครับนี่ ออกแล้ว เหยือดมันออกแล้วนี่ครับ
พอใหญ่ออกแล้วก็ปั้งหูเลยไปเจ็บปลายืนฉี่อยู่ดิว่าปลาออกไปนั่ง
ใส่นี่ถ้ามองอื่นนี่หลายบาทนะครับนี่แต่ว่ามองนี่ผมก็
นะนี่ยัง
บาท50ตัว2 บาทนะครับขายพี่น้องเขานะครับ
นี่ยังไม่
แล้วเขาปล่อยทีเดียวเดือนเบาหนึ่งเนาะเขาไม่ได้ซื้ออีกเลยนี่
ซื้อแล้วก็ปล่อยทีเดียวเถอะละ
แต่ว่าถ้าเป็นปลาหมันเด้
ประมาณก็โดนตัวแล้วครับ6-7 เดือนเด้
ซื้อดูพร้อม
ตัว
เพราะมันเป็นหมันมันบ่ออกแม่แพร่ลูกนะครับ
เพราะว่านี่แม่พันธุ์ใหญ่ครับแม่พันธุ์
อันนี้ใหญ่เด้อครับนี่
แม่ปลามีแม่
หลายๆคนถ้าได้เบิ่งผมแม่มันใหญ่นะครับ
เจ้าปลาฉลามปลาฉลามหรอวะ
แม่นอยู่ลูกพี่
มาทำปลาฉลามเดี๋ยวแม่
มิดอันหนึ่งหนึ่งเอามาพี่แม่บาทนี่คักวะมือวานนะคือคักวะพี่น้องมือวานนั่นสอนขึ้นไปปล่อยเองนะครับไม่ยำฉี่ตมเป็นไดกู
ปลารวมไม่ได้ปลารวมไม่จับเป็นปลา
ใช่
ผมก็ไม่รู้ว่าปลารวมเป็นตัวไหนปลารวม
มีแต่ปลานิ้นเด้
เออ
ครับใส่งามแม่บาทนี่
ตัวปลานิ้นหน่อย
จักตัวมิดครับนี่
โอ้หลายขัดเลย
พอพันตัวบ่
พอ
บ่เหลียดอกเนาะสาวพี่น้องเขาเบิ่งดูสาวสาวฮู้จักคำว่าสาวบ่นี่สูปลาใส่งามๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่แหละครับ บาท50 2 บาท 3 บาทมีเบิดนะครับใส่อยู่ในนี่แต่ว่าผมเป็นลูกเป็นตัวรวมนะครับนี่หากินหมานใช่ปะเนืองๆไปหาใบตองไป ไปตูกำลังงามไปไปเอาขึ้นที่ได้ เอาไปใส่กระชังไว้เตรียมแพ็คผงเฮา
มันจะได้ปลานะผู้ใดที่อีซ้าอย่างเดียว
โอ้ซอยกันทำมาหากินดีไว้ซุ่มนี่ทีมงานลูกข้าวเหนียวหักบ้านนานี่
อันนั้นกลมๆนี่ไข่ปลาป่ะนี่
ไข่ปลาไข่ปลา
โอ้ย
ไข่ปลาพันไม้
เดี๋ยวเห็นอยู่ที่หมวกกันนะ
ไข่ปลาโคราช
ฟูร้องในกวนไข่ปลาเว้ยว่าหันตัวดิ
นี่พี่น้องใส่เบ้าหนึ่งไข่ปลาเจ้า
นี่ดิ
โอ้มันเงียตัวนี้
เดี๋ยวเว้ยไข่มันไข่ปลาเว้ย
งามนะครับนี่เบิ่งพี่น้องมัน
กำลังงามเลยพี่น้อง
กำลังงามอีหลี
คันรุ่นมูนี่ไปปล่อยอะพี่น้องแต่ว่า
สบายเลย
โอกาสรอดสูงนะคันมูจำนี่คันเขามาขายซ้ำ
มือวานอ้ายปล่อยของอ้ายสองกูถังบ่ตายจักตัว
เขามาขายให้เขาซ้ำมันเหรียญบาทซ้ำหนึ่ง
นี่ครับผู้ใดอยากได้ช่วงนี้หนาปล่อยปลาที่สุดแล้วครับ
เขาจะมาขายรุ่นนี้
พุ่นพุ่นเหยียดไปเอาพุ่นเบ้าหนึ่งไป
หนาด้วยครับปลาครับ
<laughs> มันบ่หน่อยไปหนาได้บ่
หนาด้วยครับ
มันหนักหมวกบ่ได้กูว่าอยู่เดี๋ยวนี้ <laughs> ปลาบ่หนักปานใดหมวกที่มันหนักคักอะ
ปลาไม่ใช่ตัวไง
ปุ้ยบรรยากาศพี่น้องเอ้ยอีหลีสุดยอดนะครับฝนตกทั้งนั้นแหละทางอำเภอคงแล้ว
เห็นต้นห้วย
ความลงหันเบิดแสงได้เฮานั่น
บ่ตัวน้อยกับใครเนาะ
ใคร
มันออกเต็มเลยนี่
ใครอีกแล้วทีเดียวนี่
ตัวน้อยใครเบิ่ง
ปื๊ดป่าพี่น้องเอ้ยฟ้าวสั่งแล้วพี่น้องเอ้ยเบิดก่อนเด้อนี่
บ่เพิ่นเอ้ยหาเป็นพ่อบ่ล่ะเขาก็สั่งหลายตัวหลาย
เบิ่งตัวน้อยกับใครเนาะ
ขายเรื่อยๆแล้วเนาะ ป๊าดพี่น้อง
ไปเอาบ่ได้หาประจำที่พี่น้องปลานี่มีงาน
ไปใส่
อยู่นะ
กระชอกกระชังเฮาไปที่นี่
ไปเอาไป
นะครับปีหนึ่งมีแต่เดียวเท่านั้นแหละ
ถือไปเข้าไป
ไป
ไปเลย
มาที่นี่
บ่เอาขึ้นทุกมือ
อันละพี่น้องอันนี้กะสอนฟังนี่นะครับสอนมือละโอ้จากพันตัวเหรอเขียวบางหันนี่ วัน
5-6 พันได้อยู่
หลายเติบนะครับ5-6,000 ตัวเป็นละครับพี่น้อง อันนี้เอาเฉพาะเพิ่นสั่งนะครับพี่น้อง ก็ตัวละบาท2 บาทแล้วพี่น้องก็ใส่งามๆเลยล่ะครับ ผู้ใดอยากได้ก็จังสั่งผมจะได้เอาไปส่งถึงสวนเลยนะครับนาปูนาปล่อยนะครับช่วงนี้
ตอนนี้นักหมวกครับ
ถ้าลางคนก็ไปบ่ไหวแล้วนักหมวก
ตอนนี้น้ำหมวกหลายกว่า
โอ้ยผมตัวแล้วเห็นน้อยนะฝน
ที่นี่ก็จะไปสอนบ่อนั่นอีกนะครับคุณบ่ออยู่เถียงนาผมแต่ว่าบ่อนั่นมันเลือกมันสอนยาก
ตัวใหญ่คุณไหม
เอาไว้สอนงวดหลังแน่หัวหน้า ก็เจ้าคนอื่นเพิ่นก็อยากได้เพราะนั้นก็จังมาสอนก็ได้ดอก
เอาแม่มึง เอาตรวจเด้อลุยหอมไปบ้าง
แม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งอันนี้ อาหารเกิดอาหารงอก โอ้เชิงเลย อาหารงอก
ไทยปลากับไทยปลานะเว้ยไทยอื่นนะเว้ย
นี่ครับ
พี่น้องจะค่อยเคลียร์ว่ะ ไทยพันปลาเลยร้อนอะไรพี่ไทยอยู่
<laughs> นะครับพี่น้องเดี๋ยวย้ายไปทางปุ่นต่อนะครับ
มาออกอันนี้จังมั้งกันเนี่ย นางเอกมาออกก่อน
เอาถุงปุ๋ยมาแล้วเด้อมาสวนเกษตรอ่ะ แม่นบอกกอกน้ำกูเบิดแล้วเด้อปันนี่ <laughs> เห็นรอบๆรอๆอยู่ทางนี้แล้วหันนี่ ครับไปที่นี่ก็ที่ไปสอนบ่อนี่นะครับพี่น้องอันนี้บ่อนี่แห่งจังครับนะลูกปลาพันปลานะครับ
โอ้ผมงนี่ลูกนี่เดียวมาเสียเลย
<laughs> ใบดกพันใบพันดูใบ คงพันดูใบ
นี่ครับบรรยากาศที่เดียวบอกพี่กับพี่ครับคุณมาแพงเดียวเหรอมาแพงตั้งพี่ครับ พี่ดาวแพงอยู่มากองน้ำแพง
บ่แพงแต่บักพริก
ไม่ต้องพี่กันนะ เขาเปลี่ยนเลยไปไหนเราพี่
นี่ครับพี่น้องเที่ยวติดสอนบ่อนี่นะครับแต่ว่าเลิกตีจังได้ติดสอนท่านป่าไปที่นี่
สอนไล่
ไล่ขอบมันเนาะ
เขาใจยังไงเอาอาหารร้อนก่อนสักหน่อย
ก็เอาอาหารร้อนแหละนี่สอนขอบบ่อเลย นะครับโอ้มื้อนี้บ่มีแดดเลยมื้อนี้ดีครับว่ะ โอ้ยบ่ขาดดอก เป็น5,000ตัวพุ่นละว่าหั่น แซ่บบ่เบาหนึ่ง กินน้ำนี่ โอ้ย หมวกนะ ย่างไปใส่ก็ได้เด้บ่ฮ้อนจักเที่ยเลยนี่
ปัตตานัดตลาดนัดไปเรียกเสียพานะใครนี่มันเนี่ย โอ้ย เอาพี่น้องหลังจากว่างๆครับวานอาหารเฮียรอปลาก่อนที่มาที่กินสมครับพี่น้อง โอ้ยกินสมพะนะ
บ่สมเด้
บักน้ำหัวนะเกินนะ
บักนาวหัว
โอ้หลายเดี๋ยวสามบังมันสามมัน มันโตอยู่
อยู่แล้วในบ่อนี่แห่งหลายครับแต่ว่าเดียวมันได้บ่แค่นั้น
ก็ว่าน้องขุดที่ว่าบอกกันน้องจะน้องหลวงนี่พอดีพอดีเลยมันบ่อย
นะครับบักนาวหัวนะครับกินสมก่อนเต้าเมีย ก่อนที่ไปสอนเอาลูกพาพันปลาต่อนะครับ
ฝนก็จะนำเลยพี่น้อง
ฝนก็ตกทุกมื้อทุกมื้อ
ยีนำเนาะ อย่างนี้แหละครับ องค์กรนี่มันหลายคนแท้ง ที่รู้เลยไหนแน่เว้ย องค์กรเป็นคนมีอยู่สามคนองค์กร เฮ็ดพันใหม่ก็หลายฝุ่นเฮ็ดพันใหม่ทันบ่ฝุ่นเฮ็ดใส่ฝุ่น บ่อปลาว่าได้อยู่ที่ไรปลาเนาะ
โอ้ยปลากำลังหลายพี่น้องก็ต้องเพิ่นสั่งเฮาก็ต้องไปส่งดอกเบ้าหนึ่ง เพราะเฮามันหลายแฮงเนาะลูกปลาพันปลาเฮาอยู่นี่นะ
มันแยกกัน
มันออกแม่แพร่ลูกมาเฮาก็ต้องแจกจ่ายไปต่อไปทีนี้
คือว่าองค์กรนี่แยกทีมไปนะ คันองค์กรนี่แยกทีมไปเฮ็ดหยังไปนะ
ครับบัดทีนี้เฮาก็สิไปเบิ่งพุ่นนะครับไปเบิ่งเพิ่นสอนนะครับพี่น้องบัดทีนี้ สะดุ้งใหญ่อะ มันเลิกกันแล้วมันสอนยากเด้อันนี้
ลูกออดมันน่ะ
บ่มาหันไปหลาย
ได้บ่หลายอันนี้นะมันเลิก ว่าบ่ได้หลายก็ได้หลายร้อยอยู่เด้นี่ก็ได้
หมองมีปลามาหันเนี่ยมาหัน
นี่แหละครับ
ไข่ขึ้นมาเว้ย
เนาะมีแต่ไข่
บอกว่าหวานอันพังๆเนาะพักกันหวานมัน
เอาคู่ถังอันหนึ่งไปเอาคู่ถังเบ้าหนึ่งเร็ว
ขนาดกูทางนะข้างๆ
ลูกมันเนาะ
ใหญ่นะ
คู่ถังเงี้ย
ได้ไหม
แพ้ดูหนึ่งแพ้ดูมิด โอ้มันก็หลายหลายร้อยตัวนี่นะก็ได้ ตัวใส่งามๆเลยเหรอนี่
โอ้ลูก
ใส่นี่จักตาด
นี่เส้นนี่บาท50เนี่ยใส่รวมปลากุ้งกับกัดตีนมั้ง กุ้งแห่น
เนื้อต้อง ขี่วิ่งครับพี่น้องตรงนี้
มีแต่ไข่ตัวน้อยตัวน้อยไข่เรา
บ่คุมอะไรครับพี่น้องบ่คุมดอกงาน
โอ้ยใส่งามๆเลยพี่น้องอีหลีใส่น้ำหลายๆมันกระโดดออกว่ะ
ไปตัวเล้าอยู่ไหนวะ
โอ้ยบ่อึดบ่อยาก
ตองกันเด้อ
เอาไปก่อน
เอาไปก่อนพี่น้อง
ไปพี่
ใส่งามๆเลยพี่น้อง
สอนเลยร้อยส่วน
อยู่ในนี่ก็โอ้ เป็นร้อยนะครับ เป็นร้อยตัวนี่ นี่ครับคือเป็นปลารวมนะครับนี่ผมขายเป็นปลารวมนะครับบาท50เด้อพี่น้องเด้อมีน้อยมีใหญ่นะครับ พี่ มันบ่น้อยเลยนี่อันนี้ก็บาท50นะครับนี่ บาท50เบิด คือเป็นปลารวมนะครับผู้ใดอยากได้สั่งมาเลยครับ ส่งถึงสวนนะครับ
เดี๋ยวทุน
ครับผม
อันนี้เด้ปลา50ป่ะ
โอ้ยเอาไปกินแล้วสิเบิดแล้ว แนวหายากตัวนั้นนะ
บาท50เบิดมาเด้
ห้ามไปติดแต่ต้องบักฮวงเพราะว่าที่เบิดสวนแล้ว
โอ้ปลูกอย่างไหนเด้อบักฮุง
วาย
ปลูกอยู่สวนนี่
นี่พี่น้อง
อยู่สองตัวได้อะไรตายเบิด
100 กว่าตัว
บ่ดีปานใดวะ อีกจักเดือนอยู่บ่ดีทุน
โอ้ทำนี่ล่ะพอดีแล้ว
หัวหมูหน่อยมันหลายเนี่ย
มีสะดุ้งบ่ลุงหนุ่มอยู่นะ
จะมันเฮ็ดหยัง ผู้วันเงี้ยได้เดี๋ยวนี้
เอาไปขุน
ใส่แว่นจังได๋เหลียวเห็นทางนั่นแหม
ผู้วันเงี้ยจะไปวันไปเลยข้างเลยเงี้ยเว้ย
ปืดเบิ่งยังมากินเงียเสยนะเบิ่งน่ะหลายบ่หลายเบิ่งพี่น้องเบิ่งเอา
อันเนาะอันจากอันเนี้ยแต่เขามันหน่อยเดียวนะ
ว่าถ้าสะดุ้งใหญ่นี่
เอาสะดุ้งพอดีป่ะ
สะดุ้งใหญ่
เอาธรรมชาติเนาะ
โอ้ยสอนเอานี่ล่ะสุดยอดแล้ว
สดๆจากบ่อได้พี่น้องสดๆจากบ่อไปเลย
เกษตรแบบลูกทุ่งเนาะจังซี่แหละ
บ่มีต่อมือพี่น้องพันปลา
นี่แหละเอาจังซี่เลยแหละ
จากบ่อเลย
อันนั้นอันเม็ดไปยางขอบบ่ออันข้างกระชังปลาดุกนั่นนะอันน่ะมันยางได้เด้แล้วนั่นน่ะ
สดๆจากบ่อ เป็นแต่พ่อพี่น้องว่าล่ะเสีย
พอบ่พอก็ต้องพอแล้วสอนทุกมื้อปานนี้ไหม
เนาะ
ห่วย
เขาบ่ได้ว่าเฮ็ดอันแนวเดียวคือว่า แม่ พ่อใหญ่ตกใจว่ะ จะกระจายอะไรฉันเนาะ
เก็บสินค้าขึ้นส่งลูกค้านะครับนี่
ครับ
ระวังสวตากันเด้อนั่นน่ะก็ได้
กินนั่งกันดอก
จะตีกันคาดหนองเลย บ่แยกเด้แม่
มาเถอะมั่งสวยเถอะดอกเกียว
เจอมือเท่าอาละวาดเด้อเที่ยนึง
ไว้
ลูกปลาพันปลานะครับ
หงาตัวนี้มันเนี่ย
มีแต่บักสวยๆเลยว่ะ
เอาร้อยไปนี่ละคันเอาขึ้นคันเอาขึ้นลง
ไม่หมวยพอบางเด้ ไม่หมวยว่า
นี่แหละพี่น้องเอาสดๆเลยแหละพี่น้องเอาจากสวนผมเลยเด้อพี่น้อง
เจียวต้องดีพอดีสีน้ำปลามือพอดีกำลังกินพอดีนะ สีน้ำปลามือพอดี
มันหลายแห้งนะครับลูกเพราะมันงาม
หวานไปเป็นตื้นทั้งสันใช่ไหม ตัวหวยเมื่อหมดเลย
ปลาน้ำโขกไว้ดูมันนะ ตื่นว่าก็อ่านนะ ตื่นโขก
โอ้
เอาตื่นว่าว่าเจ๊ มันเลยว่าแต่ดอกมันยังบางอย่างเองไหม
ๆถ้ามีสะดุ้งพี่น้องสะดุ้งใหญ่ๆยกทีเดียวนะครับจบเลย
โอ้เย็นดีเลย
โอ้ยก็อาบน้ำก็เย็นแล้วเนาะ
โอ้สีแล้วแรงเหรอสังเกตว่าแรงไหม
มองพาสันมันกับว่ากวางเนาะ
เลี้ยวเลี้ยงเลยดิ
แล้วแรงเหรอ
พาสันมันก็วิ่งได้เลยพาสัน
ซ่อนแล้วที่นั่น
ตอนนี้
<laughs> มันแม่นบ่ล่ะ
แม่
ต้องสื่อวัน
แม่จะไปใส่เบิ่งนักอึ้งตึงอยู่เพ่
นักหยังอ่ะ โอ้แม่นอีเลียนักป่าเบิ่ง
ควันใหม่ไว้
คอนใหม่ละ
มึงรู้ว่าแขหรือว่า
มีกุ้งบ่คือได้แต่ปลานิลเด้
กัดขาอยู่ลึกๆ
ว่าสิมาสอน
แต่ว่าปลาตะเพียนบ่ถืกจักตัวเลยเนาะถืกแต่ปลานิลเนาะ
กุ้งมันอยู่ลึก มันมีปลาตะเพียนบ่
เอามีได้หรอกุ้งบ่แม่นเด้ ยังบ่หลายปานใด กุ้งไหม บ่หลาย
โอ้บาทละ100 200ตัวอยู่ พุ่นน่ะเบิ่งบึ้มบึ้มบึ้มอีกอยู่พี่น้องเบิ่งมันบ่ย่านขนจักหน่อยเด้อเดี๋ยวนี้
แต่ว่ามันผ่ามันสั่นคน
บ่
ว่าอย่างนี้กลัวผ่าสั่นบ่
วางไว้โยนหัวไป
แล้วเขาก็ยกเอาเลยบ่
เดี๋ยวมันก็มาหาเฮา
วางไว้ซื่อๆสิ
อันใดมาหากูถิ่มรวดนะ
พี่นะมัน
อันไปเสียไปมันมามันนะ เอาเลยหนักเขาได้สบายดิ
บ่ลงว่ะ
อันนั้นนี้ตัวมาหากูถิ่มเลย
นี่บ่อนั่นก็เป็นปลาดุกนะพี่น้องหลายเติบอันนี้ก็ปลาน้อยนะครับอยู่ในนี่
มึงขึ้นบ่ปลาดุกว่าอย่าย่วน
อยู่ไสโอ้ยบ่
ปล่อยอีแมงมามันกินไหม
โอ้ยกินก็กินแล้วเนาะ
ปลาดุกบ่
มานี่มานี่มานี่แล้วก็วาง ลงก็เอา
ว่าเป็นปลาดุกบ่บ่
แล้วครับ
หัวดำคือมึมเลยพี่น้องบ่มันหน่อยเด้นี่
ปลาตัวงามแบบ
แต่เบิ่งให้พี่น้องเขาเบิ่ง
ปลาที่ใหญ่อยู่
ใหญ่ๆนี่ก็บาท50คือเก่าหั่นบ่ <laughs> บาท50 2บาทคือเก่านะพี่น้อง
มวยแถมครับ
แถมเด้มื้อนี้มันต้มได้แล้วผมเนี่ย
ขาย
เนี่ยบาท50
แถม
ไอ้เบ็ด มวยแถมครับนี่บาท50ไปหน่อย
งามพี่น้อง
ไอ้เบ็ดนี่บาท50นะมวยแถม เอาตัวสองสามตัว
ใส่รวมเลยพี่น้องใส่รวมตัวงามเลย
ถุงนี้ได้ตัวนี้ได้ตัวในสามถุงนี้นะ <laughs> เนี่ยตัวนี้โอ้ถุงนี้ใหญ่หาตัวเป็นตัวตัว
กับผู้สาวมาซื้อไข่พี่
โอ้ยกับฟรีเสมอได้เลย <laughs> เลยพี่น้องบอกน้องหัวมวนนะครับ
เพื่อนนะ
นี่ครับ
เนี่ยอยู่
ผมถ้าผู้ใดอยากได้ก็จังสั่งนะพี่น้องเด้อผมลงเบอร์โทรไว้อยู่นะครับ ถ้าเอาหลายผมก็ไปส่งถึงสวนนะครับ
เฮ็ดตามออเดอร์ครับนี่ครับ
เฮ็ดตามออเดอร์
มือหม่องไปครับ
ครับ ก็จังสอน
อันนี้ไว้แล้วก็น้ำเบิด ไม่ใช่หม่องอาบน้ำครับ
ครับนั่นแหละครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เดี๋ยวเอาสักนี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
หาเพื่อนจะดูสาวละ